ก็สวัสดีนะครับคุณยาย สวัสดีนะลูกน้องเพชรน้องพลอยครับได้ข่าวก็รีบมาเลยนะ เพราะว่า ได้รับการแจ้งจาก ท่าน ท่านสมพงศ์นะครับซึ่งเป็น ธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานีก็รับปากแล้วก็ท่านรองอนันต์ด้วยนะฮะ ท่านประสานท่านบอกข่าวมาก็ ก็ ตัดสินใจมาเลยแล้วก็พร้อมกับเตรียมน้ำดื่มเตรียมขนมบางส่วนนะครับมาให้หนูนะครับก็ วันนี้ก็มีโอกาสได้มามาเจอ นำมาเห็นตัวแต่น้องๆก็เป็นคนน่ารักทั้งสองคนนะฮะ อ่า เป็นคนน่ารักทั้งสองคนเลยนะครับเรียนอยู่ชั้นป ห้า เหมือนกันนะครับเรียนคนละห้องที่โรงเรียนบ้านคำสมิง นะยังไงก็แล้วแต่นะครับก็จะพยายามติดต่อหนูติดต่อคุณยายนะครับเพื่อจะมาดูแลนะครับต่อ นะครับเพราะว่าท่านรองอนันต์ในฐานะนะท่านก็ดูแลเขตห้าอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็จะมาสานต่อนะครับดูแลร่วมตรงนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนิติไทยครับ และในช่วงนี้เป็นเจ้าของพื้นที่ผมอยากให้คุณแอนนี่ได้แสดงความรู้สึกที่เห็นลูกหลานครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ขอบคุณ ขอบคุณทุก
ดังไหมเพื่อนดังไหมครับโอเคครับ
ขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะดิฉันก็ อ่าอยู่นี่ก็เห็นมาไปมาทางไลน์นะคะเห็นว่ามีเด็กเดือดร้อนเนี่ยก็ยังไม่รู้จักใคร รู้จักแต่ท่านสมพงษ์กับท่านโทนี่ <laughs> ดีใจค่ะวันนี้ได้มีโอกาสได้มาช่วยเหลือ เด็กๆแล้วก็ต่อไปจะได้ ขับรถมาดูแลสุขภาพ เด็กพวกนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกหน่วยงานทุกท่านนะคะที่ได้มีโอกาสเป็นมาร่วมกันทำบุญ กับชีวิตคนนี่มันมันสูงส่งมากเลยค่ะ ดิฉันก็จะกลับมาดูแลบ่อยๆค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจแทนเด็กๆค่ะ ที่ เสื้อผ้าพี่แบมเอามาให้เด็กๆ
แบบมานี่ที่ลูกมานี่ที่ไหนไหนไหนเอาเอา
ทั้งตุ๊กตาทั้งกระเป๋านักเรียนแล้วก็รองเท้านักเรียนเยอะแยะค่ะ
ตั้งแต่น้องแบมเล็กๆใช่ไหม
ใช่ค่ะเสื้อผ้าแบมนี่เอามาให้น้องเขาเยอะแยะ
โอเคโอเคแล้วมีความสุขไหมตอนนี้ได้ได้ให้น้องเขาลูก
ค่ะ มีความสุขค่ะที่ได้
โอเค
ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจแทนเด็กๆค่ะ
ครับ ขอบขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะ อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับทุกๆท่านที่ชมรายการนะครับเพราะว่าบ้านเมืองของเราถ้าเป็นแบบนี้ครับเราจะมีความสุขไหมครับผมว่าไม่มีครับ ผมแทบจะร้องไห้นะครับ